คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ขอเชิญทุกท่านร่วมงาน วันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ภายใต้แนวคิด มนุษย์ สังคม ชุมชนท้องถิ่น กิจกรรมภายในงาน การบรรเลงดนตรีโดยแขกรับเชิญพิเศษ การเดินแฟชั่นโชว์ โดยศูนย์การเรียนรู้ด้านผ้า ศิลปะ และวัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา การแสดงปัญจศีลัตระบำว่าวบูรง การมอบเกียรติบัตรรางวัลในการประกวดการแข่งขันทางวิชาการ การมอบทุนการศึกษา เยี่ยมชมนิทรรศการงานวิชาการและศิลปวัฒนธรรม นิทรรศการภาษา สังคม ศิลปะ และผลงานวิจัย ของนักศึกษา คณาจารย์และบุคลากร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นิทรรศการศูนย์แสดงผลงานวิชาการและทรัพย์สินทางปัญญา กิจกรรมตลาดนัดวัฒนธรรม และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกา หน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา